เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง
เต่า
มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง
เต่า
มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง
เต่า
มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อนเพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทนงลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง
มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทาย แข่งความไวกันไหมเจ้าปลิง เจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริง ต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอน กระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจ กระต่ายทนงลืมลงลืมตน ตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป รีบลุกพุ้นนั่นดนพลึกไพลแต่ช้าไปแล้วสิ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลง กระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมา ให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนา เชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทาย แข่งความไวกันไหมเจ้าปลิง เจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริง ต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอน กระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจ กระต่ายทนงลืมลงลืมตน ตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป รีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไพลแต่ช้าไปแล้วสิตัวลายเดินย้ายโคลงเคลง
เต่า
กระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมา ให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนา เชื่องช้าดังกับลิง มันจึงโปรยแก้มย้อยท้าทาย แข่งความไวกันไหมเจ้าปลิง เจ้านั้นจะช้าหน้าเบื่อเสียจริง ต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทนงในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอน กระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจ กระต่ายทนงลืมลงลืมตน ตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป รีบลุกคุ้นนั่นดนพลึกไพลแต่ช้าไปแล้วสิ